Love is like a roller coaster, but I'm trying to hold on.
มาทำอะไร
จะไปจะไปขึ้นรถไฟ
หืมไปไหน
ไม่บอก
ไม่บอก
ยังไม่บอก
ยังไม่บอกถึงแล้วค่อยบอก
ไม่ เดี๋ยวใกล้ขึ้นแล้วจะบอก
ใกล้ๆเลย
Don't know how to cope with being so broken.
ใกล้ๆ
Girl, I can't forget about what we said.
นี่ไงถึงป้ายสถานีหัวลำโพงแล้วสถานีรถไฟหัวลำโพง
Walk away from me and close the door.
ไป
Baby, pull me closer now before it's over. I just wanna love you a little bit more. Oh, I know that it's difficult dealing with emotions.
ถามเขาก่อน ก็นะคะ อันนี้มันไปต้องไปรอตรงไหนคะ
ชานชาลาสี่ค่ะ
ชานชาลาสี่นะคะ ตอนนี้ไปรอได้เลยไหม
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ชานชาลาสี่
โปรดทราบว่าเป็น
นี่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 
อันนี้ขึ้นตรงนี้ป่ะคะ
ตู้สิบสามนี่จ้ะเลยมาละ
เอาเลยมาแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นให้เขาใส่ผ้าแป๊บนึง
อ๋อได้ครับ
เขากำลังใส่ผ้าอยู่ ไปซื้ออะไรไปทานข้างบนไม่มีเสบียงนะ
อ๋อครับ
ค่ะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวเราซื้อน้ำ
ใช่เดินไปเลย
ขบวนที่เก้าคันที่สิบสาม
ใช่
ไปเชียงใหม่
ไปเลยลุยอ่าไป
แตะปุ่มไปเลยค่ะ
โอเค
Me and close the door. Baby, pull me closer now before it's over. I just wanna love you
นี่ห้องนี้
ห้องนี้ไปเข้าเลย ลุย
เดี๋ยวเราไปสำรวจในห้องกันดีกว่าเนาะ เข้ามาแล้วแต่แต่ ขวามือนะคะ นี่จะเป็นอ่างล้างไม้ล้างมือ ว้าว มีกระจกด้วย นี่เห็นไหม กระจกเหมือนคล้ายๆตู้ยา ตู้เก็บสัมภาระ และนี่ไงเนี่ย นี่ห้องนี้ที่มันพิเศษก็คือมันสามารถล็อกเพื่อความเป็นส่วนตัวได้ โอเค ดีเยี่ยม นะคะ ด้านบนเขาเก็บอะไรนะ เมื่อกี้ฉันเห็นแวบๆ อ๋อ เตียงนอนนี่ไง มันจะมีเตียงนอนด้านบน เตียงนอนด้านบน และเตียงนอนด้านล่าง ซึ่งเตียงนอนด้านล่างเนี่ย ถ้ายังไม่นอนก็จะเป็นเก้าอี้ให้นั่งเล่นได้เนาะ โอเค อันนี้มันเป็นห้อง connecting room นะคะ สำหรับครอบครัวที่มาแบบหลายคนเนาะ ลองเปิดดูซิเนี่ย ถ้าฝั่งนู้นเปิด ฝั่งนี้เปิดก็สามารถเข้าหาถึงกันได้ ได้นี่ไงเนี่ย เออ เป็นห้อง connecting room ก็สามารถกลายเป็นสองห้องเชื่อมต่อกันนะ สำหรับครอบครัวสี่ท่านอะไรอย่างนี้เนาะ ฉันปิดก่อน รถไฟขบวนนี้ จองยากมาก มันจองยากไงรู้ป่ะ คือทีนี้มันจองได้ สามช่องทางเนาะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาประมาณ
ที่สถานีเฮ้ยเขาประกาศอะไร ฮะ
สาม นาที
สามนาที
จะได้เวลาขบวนรถด่วนพิเศษ ขบวนที่ เก้า กรุงเทพปลายทางเชียงใหม่ออกจากสถานี ท่านที่มาส่งญาติมิตรของท่าน กรุณาลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ เล่าต่อเนาะ คืออย่างนี้ เราไปที่สถานีรถไฟเพื่อจะไปจองตั๋ว เขาบอกให้เปิดให้จองตั๋วแปดโมงครึ่ง อ่า แล้วก็อีกทางหนึ่งก็จะมีทางออนไลน์เหมือนกัน หรือว่าจะโทรไปจองก็ได้ แปดโมงครึ่ง แต่การจองเนี้ยนะ มันสามารถจองได้ล่วงหน้าแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น เราก็รีบไปจองเลยค่ะ รีบไปสถานีรถไฟระหว่างรอนายสถานีเปิด ให้ให้จอง ดิฉันก็โทรด้วยค่ะ โทรไปโทรมา อ้าว เต็ม ตรงหน้าสถานีก็เต็ม เต็ม แล้วก็ต้องกด refresh refresh หน้าจอ มือถือ ออนไลน์ก็ refresh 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 อยู่ ไปไปมา เฮ้ย ได้เว้ย ไม่เต็มแล้ว ทีนี้ก็รีบจองเลยค่ะ พิมพ์รีบจองใหญ่เลย รีบจอง รีบจ่ายตังค์ทันทีเลย มันยากจริงนะคะ เพราะว่ามันมีไม่กี่ที่นั่งเอง อ๋อ ใช่ ฉันอีฉันลืมบอก นี่เตียง นี่เตียงด้านบน
อืม
ใช่ เตียงด้านบน เตียงด้านบนนี้ ราคาถูกกว่าด้านล่าง ด้านบนราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาท นี่เห็นไหมนี่ฉันจองเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้ ห้าสิบสาม บาท แล้วข้างล่างล่ะคะ ส่วนข้างล่าง จะค่อนข้างหรูหราหมาเห่ากว่านิดนึง เป็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม บาท เห็นไหม ดิฉันจอง จองมารู้สึกภาคภูมิใจมากที่สามารถกด refresh refresh หน้าจอจองได้ โอเค เดี๋ยวรอเวลาจากสามนาทีเมื่อกี้ ใกล้แล้วแหละ ใกล้แล้ว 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 โอ้ยแอร์เย็นฉ่ำมาก ฉันก็เริ่มจะหนาวแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยไปปรับ พนักงานบอกว่าปรับได้ ฉันค่อยไปปรับนิดนึง บนรถก็จะมีน้ำให้ทานด้วยนะคะ น้ำของรถไฟ ใสสะอาดกริ๊บ อีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาที ยัง ยังยังไม่ออกอุ้ย ยังยังไม่ออกโอ้ยฉันก็ลุ้นแล้วฉันก็หนาวลุ้นจนหนาวหนาวหนาว ยังยังไม่ออก ยังยังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลื่อนแล้วเลื่อนแล้ว อุ้ยสิบแปดเลยแกสิบนาทีเมื่อกี้ อ๋อสิบเอ็ดแล้วอ๋อบอกที่มันเลื่อนไปหน่อยนึงไงนี่เฮ้ยออกแล้ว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  ออกแล้วออกแล้วออกแล้วเห็นไหมเนี่ยออกแล้วออกแล้ว เคลื่อนแล้วเห็นไหม เดี๋ยวไปดูด้านนอกดีกว่า
สวัสดีค่ะผู้โดยสารทุกท่าน
ประกาศว่าไง
ยินดีต้อนรับท่านสู่บริการของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขบวนรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนที่ เก้า ที่นำทุกท่านเดินทางจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่ ขอแนะนำท่านผู้โดยสารทุกท่านเกี่ยวกับการบริการและความปลอดภัยขณะโดยสาร ห้องสุขาจะอยู่ด้านหลังของตู้โดยสาร ผู้โดยสารสามารถทราบได้ว่าห้องสุขาว่างหรือไม่ว่าง
ห้องน้ำ โซนของห้องน้ำตรงนี้
โดยสังเกตจากจอแอล อี ดี ที่ติดตั้งเหนือศีรษะการทางเดิน หากห้องสุขาไม่ว่าง สัญลักษณ์จะปรากฏเป็นสีแดง ขอความกรุณาทุกท่านหลังจากใช้ห้องน้ำกดปุ่มชำระสีเขียวทุกครั้งเพื่อความสะอาดและถูกสุขอนามัย
อ่า เรามาดูจอ แอล ซี ดี กันดีกว่าว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้าง จอ แอล ซี ดี นี้มีสองภาษา ภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษ นะคะ เรามาดูซิกดนี้อันนี้แล้วกันเนาะ จี พี เอส แผนที่ตรงเนี้ย เยี่ยม ก็ทำให้เรารู้ได้ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนยังไง นะคะ ต่อไป ซี เอส หนึ่งสองสามนี่คืออะไรอ่ะ ช่องทีวีหรือเปล่าเนี่ยฉันขอ กดหน่อยสิเนี่ย กดหน่อยเอ๊ะ ลองกด ซี เอส สามแล้วกันเนาะ มาไหม เอามาแล้วอาจจะดีเลยนิดนึงแล้วมันอยู่บนรถไฟอ่ะเฮ้ยทีนี้แล้วก็เพลเลยค่ะ ดูละครหลังข่าว ด้านล่างมันก็จะบอกนะว่าตรงนี้ ต้นทางแบงคอกปลายทางเชียงใหม่ถูกไหม เออต่อไปไงต่อ อ่ะมีบอกเลยนะสถานีถัดไปบางเขนนะมะสถานีก่อนหน้าคือชุมทางบางซื่อตอนสถานีถัดไปบางเขนเขาบอกเรียบร้อยเลยเรียบร้อย ส่วนด้านขวามือเห็นเขียวๆตรงนี้เปล่า เขียวๆตรงนี้ก็คือบอกสถานะของห้องน้ำเขียวๆคือไม่มีคนใช้เนาะ มันก็จะมีห้องเป็นห้องผู้ชายเนาะมีโถปัสสาวะแล้วก็เป็นห้องนั่งปัสสาวะแล้วก็ห้องอาบน้ำ อ่าต่อไปนะคะ อ่าตรงนี้ตรงนี้มีอุณหภูมิบอกด้วย ข้างนอกยี่สิบเก้าองศาโอ้เย็นนะเนี่ยข้างในยี่สิบสี่องศา ก็กำลังเย็นกำลังดีแล้ว ตอนนี้ความเร็วเป็นศูนย์เพราะว่ามันหยุดอยู่เนาะ อ่าเห็นไหมเห็นไหมห้องน้ำดูดูเห็นไหมมีคนเข้าแล้วเข้าแล้วก็จะเป็นสีแดงอือ ซึ่งจอ แอล ซี ดี อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนถ้าเราแบบ ไม่อยากให้มันสว่างเนาะ เราก็ไปกดปุ่มปิดทางด้านตรงนี้ได้เลย ด้านนี้เนี่ย กดปิดกดปิดปุ๊บ จอก็ดับเลยเห็นไหม เออก็หลับสบายจอตรงนี้แล้วแผงควบคุมตรงเนี้ย มันชาร์จ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ด้วย นะ แล้วตรงนี้ก็ปรับเสียง ปรับเสียงจอ แอล อี ดี คือคือตรงนี้เป็น control ของจอ แอล ซี ดี นะคะอ่าฉันลืมบอกไป มีหูฟังเนี่ยมีช่องเสียบหูฟังด้วย ปุ่มตรงนี้เสียบหูฟังได้เพลินๆหลับสบายต่อไปเรามาดูทางด้านนี้นะคะตรงนี้จะจะเป็นไฟ ใช่ไหมลองดู เปิดแล้วจ้าเลยจ้าเป็นไฟอ่านหนังสือยอมค่ำคืนใครอยากจะอ่านนิยมนิยายการ์ตูนการ์ตูนอ่านได้นะจ๊ะ อ่ามีสองระดับ นี่สว่างจ้านี่ก็ซอฟต์ลงมานิดนึงนะจ๊ะ โอเค ต่อไปด้านล่างนี่เป็น เป็นปลั๊กไฟเนี่ยสองร้อยยี่สิบโวลต์โอ้โหฉันเอาหม้อข้าวมาหุงข้าวได้ไหมคะ เฮ้เดี๋ยวฉันขอชาร์จมือถือสักเล็กน้อยขออนุญาตนะคะ เมื่อกี้ถ่ายคลิปมากเกินไปแบตใกล้หมดแล้วตึ้งป้านี่มาชาร์จแล้วเนี่ยชาร์จแล้วเข้าแล้วนี่ไงเห็นไหมเข้าแล้ว เฮ้ยใช้ได้จริงๆนะจ๊ะไม่ได้โม้ อีกประมาณครึ่งชั่วโมง พี่พนักงานเขาจะมาปูผ้าปูให้เขาบอกว่าเขาจะมาปูให้ตอนทุ่มหนึ่งตอนนี้แปดนาฬิกาสามสิบสามนาที แล้วรอมาให้เขามาปูที่นอน แต่ตอนนี้ท้องเริ่มร้องแล้วค่ะ สงสัยฉันจะหิวข้าว ฉันก็มีเสบียงมาด้วยนะ เอ้ยเสบียงที่ฉันอยู่ตรงนี้ เยอะมากค่ะขอบอก มันก็คืออะไรรู้ป่ะแต่เดิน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 ฉันก็ทำตื่นเต้นจังเลยมีหลายอย่างฉันเดี๋ยวก่อนนะเอาเอาเอาน้ำออกมาก่อนฉันก็พกน้ำมาด้วย ฉันก็พกน้ำกินน้ำให้ฉันกลัวไม่ได้กินน้ำ นี่เห็นไหม แดงมาแล้วนี่ มันคือซูชิ ซูชิซูชิ ฉันกิน เด ฮ่าฮ่าฮ่า ซูชิกินง่ายๆไม่ต้องใช้จานหยิบกินซุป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  นี่ฉันมีเท่านี้ หรือเปล่าไม่ใช่ฉันมีสองกล่อง ฉันก็งกกินสองกล่องคนเดียวนี่อันนี้มีแซลมอนด้วยนะจ๊ะ แซลมอนเปิดให้ดู เปิดยั่วยั่ว ก็มีแซลมอนแซลมอน ปลาหมึกด้วยปลาหมึกตัวนี้อร่อยมากขอบอกโอเค เดี๋ยวเรามากินข้าวตรงโต๊ะตรงนี้ดีกว่าโต๊ะตรงนี้มีไว้ทานข้าว นี่เห็นไหมซูชิของอีฉันเว้ย โยกเยก นี่ ฉันก็ล้างมือมาแล้วฉันจะกินซูชิตรงนี้ กินแล้ว มันต้องจิ้มมันหวานไปแล้วไข่มัน โอเค ทีนี้เรามีข้อตกลงกันว่าใครแพ้นอนบน อุ๊ย เดี๋ยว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 อ๋อ เมื่อสักครู่นี้ดิฉันก็สงสัยอยู่ คือตอนแรกมันพับไง มันพับอยู่อย่างนี้ ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยเนาะ ดิฉันพับให้ดูอะไร พับอยู่ประมาณนี้ ดิฉันก็เนี่ยพับอยู่ประมาณนี้นะคะ ฉันก็งงว่ามันคืออะไร ที่แท้มันคือบันได เนี่ย ขั้นบันได ปีนขึ้นไปนอนข้างบนนะคะ ตรงนี้ อ่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ แพ้นอนบนตามกติกาของเรา เพราะว่าด้านบนมันถูกกว่า ไม่มีเหตุผลใดๆยิงยาวมาบังยุบ ยิงยุบ
ยิง
เย้ย
แพ้แพ้แพ้
อ้าว ยังไงเนี่ย เราต้องนอนบนใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องขึ้นข้างบน อันนี้ก่อน ด้านซ้ายแล้วไปโอ๊ย ขอเทตัวนิดนึง
ดูทุลักทุเล
ความสูงเล็กน้อยความสูงใช่ไหมอ๋อใช่ อันนี้จะบอกให้ฟัง ถ้าคนตัวสูงอ่ะ ไม่ได้นะ ตรงนี้จะติด ผมจะติดนะ ตรงนี้ฉันก็ ก็พอดีนิดนึง อาจจะสั้นไปหน่อย โอเค ขึ้นมาข้างบนแล้ว เขาอนุญาต การเรานอนดู โอเค เฮ้ยก็โอเคอยู่นะ
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm.
เอ๋ อีกประมาณสิบห้านาทีเราก็ถึงเชียงใหม่แล้วแหละ ตื่นเต้น
Love is like a roller coaster, but I'm trying to hold on.
ดู ว่าถึง แล้วมันเป็นยังไง เนาะ
I don't want it to stop.
ก่อน ตอนนี้ก็นั่งชม วิวกันไปก่อนนะคะ
Even though we fight sometimes and it feels like a war zone, I still care about us. How do you move on when everything goes wrong?
แสงแดดยามเช้าด้วย
I'm trying to Find a way to get you out my head. Don't know how to cope with being so broken. Girl, I can't forget about what we said.
แดดรำ ไรรำไร
I just wanna love you a little bit more. Don't just walk away from me and close the door. Baby, pull me closer now before it's over.
โอเค เจอกันที่ เชียงใหม่นะจ๊ะ
I just wanna love you a little bit more. Oh, I know that it's difficult dealing with emotions, but I want you to know that you'll always be on my mind, even in the hard times.
สถานีเชียงใหม่ขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษขบวน เก้าได้จอดเทียบชานสถานีเชียงใหม่เป็น
I care about you.
ที่เรียบร้อยแล้วเชิญทุกท่านจะลงจากขบวน
How do you move on when everything goes wrong?
รถโปรดตรวจสอบ
I'm trying to find a way to get you out my head.
ไป ลุย ลุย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 
Don't know how to cope with being so broken. Girl, I can't forget about what we said.
ขอโทษนะคะ
I just wanna love you a little bit more.
เชียงใหม่เจ้า
Don't just walk away from me and close the door.
ฉันมาบุกเชียงใหม่จ้า
Baby, pull me closer now before it's over. I just wanna love you a little bit more.
แม่ สั่นกระดิ่งเข้าเมือง
Oh.
ดัง